ฟังได้ตัวนี้แหละโลดอันนี้บอเตียงโลดมาไวเลย,ยเลยอันนี้คือบอเตียงโลดมาไว้ฟังเสียงของอะไรละน้อยเนะี่ย ตอนนี้เลยกเ็เลยยังให้ห้องให้ฟังเหมือน้องไอเดียวบบาเตียงคำสี่สัมภาษณ์อี่แม่จักหน่อยนึงแล้วก็พร้อมด้วยไอละน้อยเนาะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆพี่แม่นั่นงพี่ได้ปะนะเนาะก็อ่าขออนุญาตถามอีม่แม่คือลูกอี่แม่มีแปดคนเนาะตามที่ว่าเน,ะนาะยังเบิร์ตเนาะยังเบิร์ตแล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยห้าคน สี่คนเนาะลาอยูพี่นี่สี่คนอ่าละลาละน้อยนี่เป็นไอก๊กลูกก๊กมูอันนี้ขออนุญาตถามที่ไปที่มาที่ไอละน้อยเป็นจังซีนะอันนี้ลูกขออนุญาตถามดีเด้เด้อจากใจเลยที่ว่าเอฟซียางงูนะที่ว่าไอละน้อยเป็นแบบซีนี้ย้อนยังนะและเป็นมาแต่ตอนไหนะนะขออนุญาตถามจากปากออเมลเลยเพราะว่ามีแต่แท็บ้านเล่าให้ฟังนะนะขออนุญาตเลยเดือนเย็นเนาะ เม็ดเดือนไพ่หอดเดืนอเดนเย็นแล้วพูดีเป็นตาแดงเป็นตาแดงเลยเมืมอม่อหอบเมื่อพุนกัดเท่าวรเอายอดน้ำกระแทวเอาเอียงเลยว่ะมะมกใช้ตามันยอดใช้ตามันห้มันดีว้าไ่เท่าวราฮะแล้วก็เห็ดคือเห็ดรัวนั่นล่ะมาแล้วก็มกไผ่แล้วก็มันเย็นแล้วก็เอายอดชะตามันนะ เอาหน้าใช่แล้วก็ให้จนว่าไปอยู่ไปนอนเลยแล้วก็ตานับประโลนออกแล้วก็แก้วตานับประโลนออกแล้วก็ตาแก้วดับประโลนออกไม่ได้เบื้องคุ้มเบื้องนึ่งด้มันออกนะเบื้องมันโกนแห้งนี่ละ่ะเอ้ยวะ่ะหญ้าดอกพ่อเลยมไมนอยากเป็นแน่แฮมันเป็นวะ่ะ ม,มันยังคิดดีผู้เดียวมัานแก้วมันออกล่ะกันเราแล้วก็ป้าตามกะละเลยละ่ะดีน้ำมือละเวน้นวันนี้อืมดีน้ำมือละเว้นแล้วก็มาบ้านกลับมาบ้านอีกมาอยู่วันในปางอยู่วันในเด้มาเลยนอนกลางคืนนี่คำ มันอยู่ไป้นนอนเห็ดหัวเอาไว้คอยฮะมันยางไปได้ใช่อันนั้นก็ยังรับเธอหนึ่งกต่แกะมาแต่ไปลินได้เก็บมาแต่เพื่อดแต่เดินพูานตายแล้วต่วาไอผัวผัดใบหูเมือทุอตรวเห็นไม่ยิงนี่มันผัดโบหูมือมันเทียกขกแข็ๆดำมันพะดาดนะ ไปเห็นหัวคดายลอมหัวคดายไปเลยาะนี่เขาเก็บมาให้วาละ่ะนอนนอนหมูนอนแล้วมันก็ะพุ่งละ่ะความความรู้สึกแรกๆที่เฮายดอันนั้นใส่แล้วลูกพิการไปทีนั่ในใจอีแม่คิดอะไรตอนะน่ะไม่ใช่เนี่ยเราก็เจนบอกมาแล้วแต่แก๊กนะนอนกลางคืนแล้วบีบหวัวดังมันน่ะ เลี้ยงเลยไม่ฝอยมผดีหาน่ะมันว่าหยาดบาปอ่ะไอ้นักการีเลี้ยงอยู่เลยล่ะมันเป็นได้มันเป็นไม่ได้กินแห้งก็ยาเ้าฮะโตกะเลี้ยงไปอยู่นี่นะถ้าเม็ดหนุโตเม็ดหนุมันแล้วก็ยา เอช่วงนั้นเสียใจแห้งหมดเลยเสียใจแห้งแล้วเสียใจหัวจักนัเห็ดหงหัวจักนัเห็ดแบบกับขึ้นเนาะขึ้นเ่ลมันเออคึดนหามันมที่ดี <c oughs> ว่าคือเดียวกับสมุนไพรนี่นะอันเป็นมาเจา้าขายานะั้นดีได้ไหมวะแห้งแท่บ่ แพงที่บอกมันเป็นนะกับเฉีย,งนะยเงินนะแม่ผู้ใดปวดแพงแห้งอย่างดีเธอบอ่แเอามากินโบยเป็นเงืองเป็นงกูเพียง,งเลยก<อ>็เลยเป็นบนเฮียนเลยโบยากเสี่ยงอย่างเลยเนาะที่ที่เอ็นเฮ็ดนีเป็นนี่ก็พ่อแม่ก็บโได้ตั้งใจว่าจะให<อ>้มันเป็น,<ห>น,นเนาะไอ้น้อยก็เข้าใจเลยเนาะไอ้เนาะ,นะ อะไรเบ้อจังว่าหากอันกูเสียใจกูเสือเค่กูตายกูกดอยากเอาไปนั่มเลยเบ้อไอ้เว้ยว่ะอยู่บนผัดทุกในผัดชีเลี้ยงขึ้นไปนั่นละไปอยู่ด้กโตัวเราแค่เด้กยันหมูบูแพงนั่มนั่นละก็ถือว่าเิฝนก็สู่ชนมาบม่ธรรมดาออืใช้ความสาม,มารถใช้พรสวรรค์ เฮ็ดให้ตัวเองบืนมาจนยืนยูจุดนี้ได้นะเฮ็ดในคนหูเนาะแต่ก้อนกับคนกับหูแล้วแต่ว่าเครเอดเบ่เตียงเห็นเนาะพี่น้องบ่เตียงก็เลยเอามาซุปมาปั้นให้เออให้ให้คนได้ครับได้หูชีวิตของลาน้อยนะคือมาเมื่อนี้นี่ตั้งใจอยากให้พี่ให้น้องนี่หูจักกับครอบครัวของลาน้อยแล้วก็หูที่ไปที่มาของ ชีวิตของลาน้อยว่าเพื่อสิบืนโดยอยู่ในโลกมืดนี้มาจนอายุสามสิบปลายปีบ่แม่เื่องง่ายบ่แม่มเื่องง่ายพี่น้องคนโบอิลีนี่เขาก็บบอยากวนนํามันคันชีว่าในหนึ่งนี่เขาเอินว่ายันเป็นภาระเนาะหลายคนะนะแต่กับโบเสียใจเนาะเนาะอ้ลาน้อยเนาะพราแม่ที่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุอันนั้นมากะเนาะ คิดจะว่ามันเป็นผลกรรมมาแต่ศาสตร์ก้อนน้อยมันเป็นผลกรรมมาแต่ศาสตร์ก้อนเ,อเสีย,สยใจแต่อดีตผ่านมาบ่ได้เสียเสียตอนปัจจุบันนี่เสียแห่งเสียนำว่าความหัวซื้อของขอนแล้วมันแบบว่าไปหาผ้ายใยกบบระโบยกลิงอยากแร,กคร่คือผู้ข่าวว่าให้บลเตียงฟางสุดก้อนหะหละักลาปัจจุบันเนี่ก็ยังอึดๆอยากๆยังอดอดยากยาก,ยาก,ยาก,ยากอยู่หนาเมื่อกินเมื่อบ่มันหาบ่ทันหนา ก็เอาใส่เท่าแต่ไปห้องเพลงเนาะบัดฝนตกแล้วไปใส่บ่ได้ไปบ่นซุ่มซนเขาเปิดเพลงเสียงดังกับขัดบ่ได้อีกฮะถ้าบ่ได้ห้องเพลงก็คือบ่ได้บมีคนปล้นเงินให้นะพี่น้องเลยฉะนั้นเราเกิดคำจึงได้มามื้อนี้แต่ละมื้อกลังเทื่อกันน้ำตาไหลผู้เดียวมือใดอุกแฮงแล้วก็นน้ำตาไหลอยู่แล้วเหังไดบ่มีทางหาเพื่อนเ้าผ่านมาแล้ว ดีใจว่าที่บาเตียงทำมามมาวันนี้ดก็ <c oughs> <c oughs> เป็นห่วงโย่เนาะปกติกะจะไปเที่ยวไปบางทีเห็นเพื่อนอาทิติทิศหนึ่งสองทิศบางทนะีไปน้ำเห็นก็นให้เท่าเซนเท่าไดรก็ตามตามกำลังที่เฮามี <c oughs> พอแบ่งฝันให้ได้สำหรักับแบ่งไปทางใดมีหักูัโงม ให้กก <laughs> ให้พี่ให้น้องออได้พี่ให้พี่ให้น้องได้ติดตามเ,เรื่องราวชีวิตของอนักห้องสู่ชีวิตคนนี้พี่น้องเอ้ยน้าน้อยไซยวันซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่ใช้ความสามารถของตัวเองหาเงินโดยที่โบโคอภัยกินละละเอาเหือ่อเอาแห้งของตัวเองเอาน้ำเสียงของตัวเองนี่ ล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองแล้วก็พร้อมบางครั้งกับยังกับความกระตันยูของเพื่อนก็คือเอาเงินมาให้แม่เนาะพอได้ซื้อหื่อซื้อยาเลี้ยงตัวเองตัวเองยังเบื่อตัวเองบ่อยากรอดแต่ว่าก็ได้เล็กได้น้อยก็เอามาให้แม่ฮานะพี่น้องความกระตัญญูของลูกคนนี้กะกิเสียดได้ซ้ำที่ลาน้อยเฮ็ดได้นี่แหละพี่น้องกะนี่แหละพี่น้องเรื่องราวชีวิตของลาน้อยสัญยวัน ผู้ที่บอเตคคำอ,อยากให้อยากให้พี่ให้น้องซ่้อยกันเป็นแหงเสียแหงใจสนับสนุนล่าน้อยนี้ให้เปลี่ยนนักฮ้งองให้มีเสื่อเสียงทางโลกออนไลน์เนาะเพื่อว่าจะนําเงินหาเงินเหล่านั้นนี่เอามาจุนเจือทั้งพ่อแม่ทั้งพี่และพี่น้องเลยเพื่อนลูกไส้กกแต่ว่าตากรบโบหินหุ้งแลลวนะแต่ก็สู้ด้วยเหงื่อแห้งที่มีเท่าที่ความหูความสามารถของเพื่อนเฮ็ดได้เพื่อเอามาให้ พ่อให้แม่อยู่ทางนี้เนาะจังไดก็ฝากติดตามเรื่องราวของลาน้อยไสยวันคนนี้ต่อไปอย่าเฝ้าปะอย่าทิ่มอย่าลืมอย่าไล่กันเ้อพี่น้องเ้อฝากผลงานเพลงของเพื่อนไปเรื่อยๆพี่น้องโดยเฉพาะแม่นฟังฮักสาวนาฮีแล้วก็ขอป็นเคยซอกทางแต่พวกเขายังมีผลงานเพลงที่จะมาปล่อยอีกอยู่พี่น้องหูแนนอนว่าพวกเขาจะปล่อยเพลงอย่างไอละน้อยอยากไปอัด เพลงอย่างเดียวติดตามชมในคลิปหน้าน้อยแล้วนะเนาะขอเขอ้าใจแนะ่ขอบใจทางเอฟซีหลายๆทุกๆฐานเลยทั้งฝั่งเราและก็ฝั่งไทยสาวลูกโซเซียลทุกฐานเลยฝากติดตามพวกเฮาฝากติดตามพวกเฮาในเด้อต่อๆไปเด้อเดียวคลิปนี้กับบอลตะคามยังอยู่กับไอละนน้อยไญายวันอยู่แต่ว่ามื้อน,นี้เดี๋ยวเฮาจะเอาของกินมาต้อนเพื่อนน้นองนี่แวะซื้อตามทางแล้วก็ แวะซื้อสร้อยอ่าเสาบ้านพี่น้องเลยแวะซื้อสร้อยชาวบ้านเพื่อส่งเสริมรไรหับให้กับชาวบ้านแล้วก็เอามาแจกชาวบ้านอีกพี่น้องอ่ซื้อสร้อยชาวบ้านแจ๊กกินยี่บบกบฮะเออนี่มีกบกับนอกระแสนี่อ่ะเอาให้อีเม่ซะให้อีเม่เออซื้อกบอืมมากอยู่บบกบฮะเออเอากบแล้วก็นอกระแสนให้อันนี้ขนมอันนี้อ่ามา มาตอนจ็กเสตอะไรบูมีสั่งมาให้กับมีแต่นนี้แหละซื้อของยู่ของกินคิดว่าแม่ก็คยได้มาละคิดว่าเอาไปซื้อเนี่ยตอนย่าทำในหัวหน้าเตี่งขออนุญาทำเนี่ยถามเลยผู้ขามีน้ำใจสำเนึยงสำได้ตอนไปกับคืนกะซี่หับนำอยู่บ่เนาะบอกผู้ขามีน้ำใจอยากตอนหัวหน้าคำโดนระบมหาเลยอืน้ำอ่ะไม่แย่งน้ำใจฮะนอไรนอไร โอ้นอไลอยู่เพื่อนี่เรามีโดยโอ้นองมล่าคายชื่อว่านองมล่าคายแซบเลยน้องมล่าก็ดีเดี๋ยวื้นนี้บ่ได้ค้ามยังอยู่กับละน้อยอยู่เดี๋ยวให้ละน้อยเว้าปั่นฟังเว้าๆปันฟังก่อนว่าละน้อยจะมีผลงานอย่างเนาะเดี๋ยวฮอสินั่งลินนั่งลมกับละน้อยสัญญาวันก่อนพี่น้องเ้ย เ,เดี๋ยวน<อ>นเฮาเฮาสีมาถามในนี้อ่าเดี๋ยวตอนนี้เฮากะเตรียมสีอกพลงม่อีกแต่ว่าพลงกเก้ายัางไขว่แล้วสำน่ะ<ด>แต่ว่าเฮากะสีผลิตผลงานใหม่ให้เอฟซีได้ติดตามยันฟังเพลงนั้นโอเควะ่ะมันมันโดนแล้ว<ด>อ่าแล้วเฮากะสีมาอ่าออกอัลบบ้มใหม่อีกเนาะดีใจว่าสีได้ออกอัลบบ้มใหม่ขอแห้งเสียแห้งใจจากเอฟซีนะแม่ให้เพื่อน ให้เพื่อนพักดันสุกยุ้ส่งเสริมเทาให้ได้เข้าห้องอัดนะนะก็ขอพังเนี่ยผักตัวคอนำเอฟซีหลายๆเนาะขอให้กดไลค์กดเซ์กติดตามตลอดไปทางพังเท้าล้าวและก็พังไทยทั่วประเทศและให้ส่งเสริมผู้ค้าสนับสนุนผู้ค้าไปแน่ผู้ค้ากะคือว่างอะไรหากินเลี้ยงตัวและผู้ค้าซีมีเพลงใหม่มาผักจีอ็อกอันเพลงอย่างเพลงอย่างแน่นี่ เกี้ยวสาวน่าดีเกี้ยวสาวน่าดีโอ้ยรกาเพลงงันสาวหน้าทีพภาคสองน่าสาวหนาทีภาคสองอู่ได้พี่น้องสิได้ฟังอยู่บนนี่กามวาได้ฟังการวาได้ฟังอยู่เนาะกะสิได้ให้อ้ละน้อยคำพูดให้ฟังอี่้วนี่เพื่อให้เพื่อนให้เพื่อนฮู้นะวะเพลงนี้เฮาอยากเฮ็ดนี่มันฝิ่นมันเร้าถึงอย่างให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ในส้มเนาะบางทีเพิ่นเพื่อนกระอาจจ้าอันน่ะส่้อยพวกเขาในการไปเข้าห้องอัดมีเนาะบางทีเพื่อนมีน้ำจิตน้ำใจผู้ใหญ่จะดีเพื่อนก็อยากสร้อยเออเอาบ่เตียงพาละน้อยไปอัดหนึ่อความผันของมละน้อยกะความผันแหงสุดก็คืออยากได้แหงที่สุดก็คือแมมคาราโอเกะแมมคาราโอเกะเนาะตอนนี้แมมมรี่อยู่น้ำบ่เตียงแต่ว่าคอมายสิลดเอาคาราโอเกะให้เพื่อนโหลดได้ซิเพลงมับ ไวรัส <screws> ก <wise: why lad is desserts> ินไวรัสอยู่ในอันอินเทอร์เน็ตเด้เวลาโฮโลดมาซาเข้าซาเข้ามันเป็นอย่างนอวะมันมันใครคลิกใส่ว่า yes or no วะ no ก็ยังดับคอมโว้ยแล้วนี้ก็มีนะว่ะก็เลยอย่างติดนี่หรือป้าน้ำอลาแตงกอนเดอร์แม่เดอร์ให้อลาแตงเ็ให้แล้วก่อนหมดหน้าเพื่อมีแนวหายกินเนาะเดี๋ยวเขาใส่อันเอาอุปกรณ์มาแน่แม่ ได hey, ้อีแม่ก hey, ่อนให้ละน้อยก็ได้เอาแต่กระตุกก็ได้ให okay. ้อันให้ละน้อยเพิ่นคำควรให้กระตุกนี่บ่แม่นอายุน้อยๆดากระตุกนี่ได้พี่น้องเย3ปี3 4ปีกระตุกนี่ตีตีกระตุกนยนี้ตั้งแต่7ปีเออจนเอ่อจนอายุ30ปลายปีพี่น้องธรรมดาเอาเอาคมาแกก็ยังบ่เปลี่ยนนี่นะเ เลี้ยวหากินเพื่อนน่ะกระตุกขั้นว่าเอากระตุกน้อยอื่นมาให้กระต้องย่อแบบนี้อีกได้โอ้ยอิ่งยุในคอยีห่อนี้เพิ่งนี่พี่น้องนี่เพิ่อนี่เพิ่อนเฮ็ดนั่นน่ะนิ้วมือว่นะไรเนี้ยตีจนปวดว่าไ่บ่ ไอวย่อ่อจะคองอะไรกนเนาเอออันนี้ก็เพื่อนกับคู่ชีวิตเพื่อนได้พี่น้อง <c oughs> คือเอกลักษณ์ของเพื่อนนี่จะมีอ่ากงลอ้ออ่ามีกงล้ออนันติดรถฮันแลวก็กระทุกหน่ยนี้โมเมนต์คนอื่นคนใดเด้อพี่น้องคือล่านน้อยสัญญายวันเละที่คนเดียวในประเทศเราแลยกับ <c oughs> คนเดียวในโลกนี้ที่มีกระทุกหน่วยนี้ะนะ <c oughs> เออประมาณนั้นเอาเดี๋ยวให้ลาน้อยสัญยวันเพื่อนคำควร ให้พี่ให้น้องฟังผลงานพี่อยากจะเข้าโคงกอ,อัดเลยเนาะเจ้าดี๋ยวติดตามฟังทับฟังน้งกันพี่น้องเสี่ยงห้ฟังเพลงเกียวสาวนาดีก่อนเจ้าให้จับมือนะเมือ้อนี Vale. ยิ้มเปย์พี่น้องเลยตอนนี้เลยโอ้ได้ยินได้ยินเสียงเพลงนี่สาวล้วดีนี่ยิ้มเปย์เลยแหละพี่น้องเลยป้าเห็นบ่คนสันนิยู่ที่เอ่อความความสามารถพี่น้องเองผู้สาวมากเนาะในนี่ห้องเพลงสักแถวโนเมาเนาะอีเมียมากบอตอนที่อันน่ะเป็นสาวแล้วสมมติอีพ่อมาเวียนซีนะมาแล้วก็มาห้องเพลงจีบน้อยผู้สาวมันก็ยิ้มเปย์เลยแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นผลงานอีกเพลงหนึ่งคือสาวฝาไม่ยังก็อ่าสาวเกี้ยวสาวหน้าดีโดยซื้อเพลงว่าเกี้ยวสาวเกี้ยวสาวน้า,าดีดแล้วก็สาวนาฮีพากส,งสงงงองี่มีสองเพลงพี่น้องอันนี้ก็เดี๋ยวก็กมีเลยแหละเพื่อนได้คำควรให้ท่านหาฟังแล้วตัวสาวนาฮีพักสองเนาะช่วงช่วงนี้แมมมอรี่ก็อยากไวรัสกินหลายบางเท่อนก็สองเพลงควบกันเลยก็มีพี่น้องต้อได้เปิด ให้ฟังก่อนนะนะเดี๋ยวื้อนี้บอแต่คํามานี่สี่ายริปซิงให้ได้เอาฟังฮักสาวนะฮีอ่าเอาเพลงนี้แหละเพลงของพวกเฮากับกาลังคนกักําลังฟังยอดวิวขึ้นอยู่ทุกมืออลไรพี่น้องเ้ยตอนนี้เกือบหกสา0 0 0นละสองแสนก้าวสอง0สนแป้ย่างสองแสนเก๋าละจะน้อยก็คือสิฮหดสา0 0ส0คันหอดล้านวิวมือใด ซื้อเสื้อตัวใหม่มาตอนไอลนน้อยอีกเนาะ้ <c oughs> อมมะเขือมักเป็นนัวมาไมา่ไ <c oughs> ม่เนี่กับฝากครอบครัวอันอบอุ่นของลนน้อยชัยวันน้ำให้น้องเลยถึงว่านี่แหละถึงว่าจะโบลูโบลาบห้างโบมีคือบา้านคือเมืองเพิ่นแต่ว่าแต่ว่าสู้ด้วยใจสู้ด้วยใจแล้วก็ฮักเพลงแบบอบอุ่นนะ <c oughs> อบอุ่นคือเขามานี่ก็คือฮู้จักเพิ่นมาตั้งแต่สั์ก่อน มาสัแม่คนนึงเลยนะความรู้สึกนะพี่น้องเดี๋ยวบอเตคาจะเฮ็ดเอ็มวเพลงพังหักสาวนใน<ด>นี้เลยเนาะนุน่งเสื้อสีแดงตัวนี้แหละกระตุกตัวนี้ต๊บอีกคือเก้าเดี๋ยวห้องสีหาสถานที่เอาแบบจูกขัไนไดเนาะเอาอยู่ขัไนไดเนาะมันจะสะดวกนั่งแล้วก็ทตบกระตุกบบาเตียงห้องไซาอารมณ์เอ ให้แบบให้ผู้สาวฟังแล้วให้น้ำเลยนะเ <c oughs> นาะเออไปพี่น้องเดี๋ยวเข้างานเขาเลยลประนี้สิ่ได้พาไอ้ละน้อยนี่อ่าถ่ายลิปซิงฝากฮักสาวนา้อยเลยพี่น้องเดี๋ยวติดตามเบิ่งนําการเอวีเต็มอย่าลืมพี่น้องถ่ายละครแล้วละครแล้วบอดเตอร์คําจะปล่อยลงทางซองยูทูปเตียงคัมหน้ากายให้พี่ให้น้องได้ติดตามผลงานตันกย่างอย่าเขาเริ่มเลยเนาะเขาเริ่มถ่ายลิปซิงเลยบรเดี๋ยเอากล้องมาได้พี่น้องเนยใส่ ไ้กองมา่ายนี่กองบอกหน่อยหนึ่ง, <c oughs> องกองบอใหญ่อยหนึ่งด้ยอันนี้ก็ต้องขอเขอ้าใจทางไอฮักอยู่กรุงเทพเนาะที่เพื่อนก็สนับสนุนกองตัวนี้มาไว้ให้หาย,ยุงหากินเองเลยก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำที่ว่า,าทักษาบัไร้คือเพื่อนนะนะทักษาบัไร้คือเพื่อนก็เลยเห็เนให้กองเขาอนุการมันจากสั้นอย่าลองเด้อ หน่อยลอดฮะเฮ้ยจับกระตุกกอดเด้อกอดกระตุกเออกอดกอดขึ้นอันนี้บ้างเออวันนี้กอดรถกอดเลยเอางกอดเออเอาลงลงนี่ก็ได้โอเคกอดกระตุกเด้อกอดเข้ออีกจับห้่อยอัวนี้อืมอัวนี้วางลงนี่ก็ได้แล้วเฮแล้วอันเฮ็ดดัดซึ้งๆนะเฮ็ดแบบซึ้งๆ เอาแบบซึ้งๆ okay. เ้อโอเคเอไว้เป็นป๊อบพี่น้องเดี๋ยวเข้าไอรนน้อยมาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนมาก็เตรียมพามาเออเอาอยุคนใดนะไอ้ชิ้งไก่ไรไ้เลเออนนี้คนใดตัวนี้แหละโอเคอ่ะนั่งให้สบายสบายเลยนั่งอะไรก็ได้

là, đây. là như nó, nạp bớt, nạp thêm thôi các bạn. Lắng nghe xong rồi thì tớ cứ làm trong quá tuần này rồi đơn. sai quá. ឲ្យកតុបតបទៅតបណាក់ណាក់ក៏ໄດ້ คันหนึงมันแสนอ่อ ใ้พังหัวใจเรอ Sana. 再见。